สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ นี่ บ่าวศักดิ์กสิพามา ชม ทุเรียนนะครับ ทุเรียนบ่าวศักดิ์พี่น้อง ทุเรียนบ่าวศักดิ์นะครับ เอาส้มสวนบ่าวศักดิ์พี่น้อง หญ้านะครับหญ้าหกเล็กน้อยพี่น้อง ดินบ่าวศักดิ์ไม่ดีนะครับ ดินสภาพดินแย่ จะตัดนะครับ มันเป็นอินทรีย์วัตถุ ปีกว่านะครับ ปีกว่านะครับ ต้นกล้า บ่าวศักดิ์ปลูกต้นกล้านะครับ แล้วก็เสียบยอด นี่ห้อยเสียบยอดพี่น้อง นี่แหละครับ ขานะครับ บ่าวศักดิ์สิเอาเม็ดมาว่างพี่น้องว่างก่อน ปานี้ก็รวบ ขานะครับ ต้นนี้ก็สิเอามาเป็นขาพี่น้อง ฝังมาแล้วนะครับ ระยะห่างของต้น ระยะห่างของต้นบ่าวศักดิ์ปลูกสิบเอ็ดเมตรนะครับ สิบเอ็ดเมตรทั้งหมดนะครับ ถือว่าห่างนะครับ ทุเรียนใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ ทุเรียนพวกนี้ประมาณ ที่บ่าวศักดิ์ปลูกสองปีกว่านะครับ ปีกว่า ปี เขาสองปีก็มีนะครับ เพราะ เสียบยอดบ่พร้อมนะครับ ปลูกบางทีก็ตายนะครับ ตัวนี้สองปีกว่าพี่น้อง สองปีกว่านะครับ นี่ครับเสริมขานะครับ อันนี้สองขาพี่น้อง บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ปีที่แล้ว ของบ่าวศักดิ์ ดอก บ่ประสบความสำเร็จนะครับ ดอกออกหน่อยเกินพี่น้อง แรงเกิน ตอนนี้ปีกว่านะครับ เสริมขาคือกันพี่น้อง ขานะครับ เสียบยอดในแปลงปีแรกสิบ่ ทำท่าเหมือนจะนิ่งๆนะครับ ได้ทักปีกว่าๆเข้าปีสองแล้ว ขึ้นงามพี่น้อง ต้นกล้าทุเรียนบ้านนะครับ ทุเรียนพื้นบ้านนะครับ นี่เสริมขาพี่น้อง เสริมขา นี่ก็ปีกว่าพี่น้องบ่าวศักดิ์ตัดสองรอบ ต้นไม่สวยนะครับ ดูต้นใหญ่บ่าวศักดิ์พี่น้อง ที่เหลืองๆอ่ะ นั่นแหละครับ ยืนซึมโดนนอก แต่ก็เริ่มฟื้นนะครับ ปลายเริ่มเขียวเลยพี่น้อง ปลายใบสุดเริ่มมีสีเขียวนะครับ แสดงว่าการดูด ธาตุดูดอาหาร ระบบรากเริ่มจะกลับฟื้นนะครับ เริ่มจะฟื้นนะครับ ภาษากระปูขึ้นไปเบิดเลยพี่น้อง เสียบยอดหมดแล้วนะครับ ระยะห่างบ่าวศักดิ์ปลูกสิบเอ็ดเมตรนะครับ ก็ถือว่าห่างพี่น้องสำหรับ พื้นที่ของบ่าวศักดิ์นี่มันโล่ง จริงๆครับ เป็น จักสิบ แปดนะครับ สิบเมตรแปดเมตรก็น่าจะดีนะครับ ต้นนี้ บ่าวศักดิ์เสียบปีที่แล้วพี่น้อง พอตัด ต้นตอนะครับต้นกาออก ก็เหลือไว้นะครับเหลือ กิ่ง กิ่งเป็น กิ่งต้นกล้านะครับ เพื่อว่าต้นพันธุ์ ตายนะครับพอได้เหลือ ตัว กิ่งเลียนบ้านไว้พี่น้อง กิ่งเลียนบ้านจะทนนะครับ พอหมอดเขาบ่จอดอกพี่น้อง ต้นกล้านี่มันบ่จอสิมาจอช่วงนี้ จอช่วงเลียนพันธุ์นะครับ ไปทำลายช่วงนี้ ผมเห็นสองสามต้นแล้ว เขาสิมากินเลียนพันธุ์พี่น้องเลียนบ้านเขาบ่กิน ฉลาดมากนะครับ บรรยากาศฝนตกเป็นเดือนพี่น้อง ตกทุกวันนะครับ ตกเช้าตกเย็น แต่บ่ได้ฉีดยาใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย เดือน เดือนกว่าแล้วพี่น้อง ตกทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ บรรยากาศนี่ก็เป็นต้นกาแฟนะครับบ่าวศักดิ์ก็สิเอาออก ในปีนี้นะครับ ไปเบิ่งทุเรียนใหญ่กันพี่น้อง นี่ก็เป็นทุเรียนใหญ่นะครับ แฝดต้นนี้สิบกว่าปีพี่น้อง ต้นนี้สิบกว่าปีนะครับบ่าวศักดิ์ปลูกหกสิบต้นนะครับ ก็ปลูกขึ้นไปถึงโน่นแล้วพี่น้อง ไม่แต่ก่อนทุเรียนบ่ทันแพง ก็เหลืออยู่ สี่ห้าต้นนะครับต้นใหญ่ นี่ก็เป็นบวบพี่น้อง ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ ที่บ่าวศักดิ์ปลูกก็นับได้ก็ หกปีนะครับ ทุเรียนหกปีนะครับ ที่เป็นโรคไปเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อพี่น้อง ที่บ่าวศักดิ์ขึ้นตัดยอด เป็นโรคตั้งแต่สามปีพี่น้อง ที่คลิปเก่าบ่าวศักดิ์ขึ้นตัดยอดอยู่ ฝังเข็มตัดยอดนะครับ นี่รอย รอยทำลายพี่น้อง รอยถูกทำลายนะครับ บ่าวศักดิ์เอาเม็ดมาใส่ไว้เม็ดเรียนบ้านนะครับ บ่าวศักดิ์ก็ขึ้นมาจักหน่อยบ่าวศักดิ์สิ เฮ็ดเปลือกให้เขาต่อขานะครับ นี่บ่าวศักดิ์ก็ดึงมาแล้วพี่น้อง ดึงมาไว้นะครับ ต่อขาแต่งแล้วนะครับ ตัดออกหลายกิ่งพอสมควรพี่น้อง ต้นนี้ก็ ทอกันพี่น้องอายุ แต่บ่าวศักดิ์ มีสองต้นนี่อยากที่พี่น้อง ว่าระยะห่างก็ ประมาณหกเมตรนะครับ พอของบ่าวศักดิ์ไปติดต้นลิ้นจี่พี่น้อง ต้นลิ้นจี่พอดีบ่าวศักดิ์เอาไว้เฮ็ด เฮ็ดผม พอได้พักได้เศร้านะครับ ก็เลยย้ำมาอีกย้ำมาจักหน่อย แต่บ่าวศักดิ์ก็สิคุมทรงพุ่มไว้ ห้าเมตรนะครับ ห้าเมตรกิ่งส้นตัดออก ถ้ากิ่งส้นบ่าวศักดิ์สิตัดออก บรรยากาศกาแฟปีนี้บ่าวศักดิ์สิออกหมดพี่น้อง เก็บลูกเสร็จก็สิเอาออก นี่ต้นเล็กก็มีพี่น้องมันตาย อายุเท่ากันครับพี่น้อง คือต้นเล็กนี่คือแต่ก่อนบ่าวศักดิ์ปลูกเลี้ยนพันธุ์นะครับ เอาเลี้ยนพันธุ์เอาเลี้ยนถุงมาใส่ แล้วก็เขาตายนะครับ เขาตายก็เลย บ่าวศักดิ์ก็เอาเม็ดเลี้ยนบานมาใส่นะครับ สองปีกว่านะครับ ปีหน้าก็เอาลูกได้แล้วนะครับผู้สิเอาลูกได้ แต่ก่อนก็เป็นโรคพี่น้อง คลิปเก่าๆที่บ่าวศักดิ์ขึ้นแตง ก็เป็นโรคนะครับ หายแล้วพี่น้อง ร้อย ครับหุ้มแล้วนะครับ หุ้มเรียบร้อยพี่น้อง บรรยากาศ มีฝน มีแดดเลยพี่น้องมีแต่ฝน อันนี้ก็เล็กๆนะครับ นี่ก็ปีกัวพี่น้อง ปีกว่านะครับ ทั้งหมด ของบ่าวศักดิ์ขึ้นไปนี่ก็ ข้างบนเหลือร้อยกว่าต้นพี่น้อง เพราะบ่าวศักดิ์ปลูกห่าง ปลูกเองทำเอง บนเขาเฮ็ดยากนะครับ ปีกัว มันบ่คือตีเสมอพี่น้อง มันบ่คือตีเสมอแถวคือแถวอีสานแถว ภาคตะวันออกนะครับ ปลูกหลายก็ต้องใส่แรงงานคนหลายนะครับ เพราะบนเขา การเอาขึ้นเอาลงก็ลำบากพี่น้อง การใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็ลำบาก ปุ๋ยฉีดยานะครับ เพราะแถวละน้องมีแต่เขาพี่น้อง หาที่เสมอบ่มีนะครับ น้อยนะครับ เราถ้าก็ไว้หญ้าพี่น้อง พอดิน มันหมดสภาพแห้ง ตัด ตัดแล้วก็ให้อินทรีย์วัตถุเป็นอินทรีย์ ปุ๋ยพืชสดนะครับ เขาย่อยสลายพี่น้อง จุลินทรีย์ย่อยนี่ครับเป็นโรคคือกันพี่น้องนะ คลิปก่อนบ่าวศักดิ์เฮ็ดคลิป บ่าวศักดิ์ก็ตัดหางออกพี่น้อง หางนี่เป็นโรค นะครับ บ่าวศักดิ์ตัดออก เป็นโรคก็ตัดทิ้งเลยพี่น้อง จะไปเอาไว้ ฟื้นแล้วนะครับ เอาลูกพี่น้อง มีอยู่สี่หน่วยนะครับ มันแก่อยู่พี่น้อง ฟื้นแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในสวนนะครับ มืดฝนพี่น้อง มันมีโอกาสที่ได้ ฉีดยาใส่ปุ๋ยนะครับ ตกมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ ขอตัวบ่าวศักดิ์ก็บอกว่าสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ จะขามโฆษณาบ่าวศักดิ์เด้อพี่น้อง คุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันไหมครับ